สวัสดีครับ วันนี้เรา จะมาทำการเสี่ยงทายไพ่ทาโร่ ในสิ่งที่คุณนั้น ปรารถนาอยากจะรู้ เช่น ความรัก การเงิน หรือการงาน คุณพร้อมหรือยังครับ เมื่อคุณพร้อมแล้ว ตั้งจิตเป็นสมาธิ ตั้งจิต หรือยังครับ one two three ผม จะสับไพ่แล้วนะครับ ขอให้ไพ่ในสำรับนี้ จงบอกเรื่อง ความรัก การเงิน และการงาน ทั้งหมดสามใบ ให้ท่านผู้ชม กัลยาณมิตรที่อยู่ในที่นี้ ได้ประจักษ์ด้วยเถิด ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง ใบที่สาม คิงถือดาบ คุณจะเจอคู่แท้ ส่วนใบแรกของคุณนะ คุณ คนที่มีความนะ เสียอกเสียใจ ผิดหวังนะ ไม่ว่าจะเรื่องของการเงิน การงาน คุณ จะได้รับการ เยียวยา จากสวรรค์ The Lover คุณ จะพบ The Lover นั่นก็คือ รักแท้ของคุณ จะตอบโจทย์เยียวยาดูแลรักษาใจ ให้กับคุณ อย่างดี ไม่ว่าจะเรื่องของ ความรัก การเงินการงาน คุณ มี lover รักแท้ คุณ สบายใจหายห่วง ได้เลยครับ แล้วอย่าลืมนะครับ กด subscribe หรือกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะครับ รับคำทำนาย รับคำทำนายที่เป็นของคุณ ก็ขอให้คุณนั้นนะฮะ สมปรารถนา ทุกประการ เถิด แล้วเราก็จะมาพบกันใหม่นะครับ สวัสดี บ๊ายบาย